ไปวัดกันไปช่วยทำบุญดีกว่า ไม่ใช่จะมาขอหวยเพื่อไปเล่นกัน ได้มาทุกทีไม่เห็นจะถูกสักครั้ง เสียเงินไปตั้งหลายตังค์กับโทษว่าโชคไม่ดี มาวัดกันก็เพื่อมาทำความดี ลูกหลานเหล่านี้เห็นดีเขาก็ทำตาม จงเป็นผู้นำในสิ่งที่ว่าดีงาม แล้วตามรอยพระท่าน ผู้เป็นพระศาสดา อย่าลงเชื่อ ผู้คนเดี๋ยวนี้ชอบหลอก อ้างตัวเป็นคนทรงเจ้า เจ้าเข้าได้เงินทุกที่ จะถามอะไรบอกไม่ได้ถ้าเงินไม่มี คุณท่านจะงกสิ้นดี เหนื่อยฟรีชายไปทำไม มาวัดใจทำบุญเอาหน้ากันใหญ่ เป็นของเลวไหลยังกับบุญซื้อได้นี่ สิ่งให้ตอบแทนก็คือคุณค่าทางใจ ถ้าเงินแลกซื้อบุญได้ คุณค่าก็คงไม่มี